สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com วันนี้เรื่องจากเมล
ครับ
ปิดท้ายตอนนี้ 02:54 น.
ครับ
เรื่องอะไรยังไงสิ
เป็นเรื่องจากคุณทีนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้ ย้อนไป20กว่าปีละ
อืม
ตอนนั้นคุณทีอายุ8ขวบได้
ครับ
ก็ประถมเลยกำลังวัยซน
อ่า
ตอนนั้นคุณทีได้ไปอาศัยอยู่ทางภาคใต้กับคุณพ่อนะซึ่งรับราชการอยู่แถวนั้น
ครับ
คุณแก๊งคุณทีเนี่ยก็จะมีเพื่อนกันอยู่4คนก็จะมีคุณทีฮาร์ดแดนต่อ
อืม
การเล่นของคุณทีสมัยนั้นอ่ะก็ บริเวณนั้นอ่ะมันจะมีเหมือนอาคารร้างอยู่
ครับ
ซึ่งภายหลังอ่ะเขาก็มาก่อสร้างเป็นโรงแรมแต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นอาคารร้างอยู่หลายปี
อืม
ก็พอเลิกเรียนอ่ะก็มักจะไปเล่นกัน ลักษณะอาคารร้างเนี่ยจะเป็น เหมือนแบ่งตึกกันเป็นตึกหนึ่งกับตึกสอง
ครับ
ห่างกันระยะหนึ่งเลยแหละลักษณะตึกก็จะแบบมีสี่ชั้นข้างในก็ ทำเป็นห้องเตรียมไว้สำหรับเหมือนโรงแรมแต่
อืม
อาคารยังก่อสร้างไม่เสร็จก็เหมือนเป็นตึกปูนเปลือยเปล่า
ครับ
ก็เวลาเลิกเรียนอ่ะก็มักจะไปเล่นกัน มีอยู่วันหนึ่งหลังเลิกเรียนประมาณ5 โมงทุกคนก็ตัดสินใจไปเล่นที่ตึกสองเนี่ยเพราะมันใกล้มากกว่า
ครับ
ก็เล่นปืนอัดลมตอนนั้นก็เล่นแบบเป็นตำรวจจับโจรอะไรเงี้ย
อืม
เล่นเล่นกันสักพักหนึ่ง อยู่ดีไอ้ฮาร์ดอะมันตะโกนมาจากหน้าตึกเฮ้ยพวกมึงลงมา ข้างล่างเลยด่วนๆตอนนี้
อืม
ทุกคนก็อ่ะลงไปก็ถามว่าฮาร์ดมีอะไรวะก็บอกเนี่ยมีเด็กอยากเล่นด้วย
ครับ
แต่เขาไม่มีปืนอะเล่นอะไรดีวะ อีเด็กคนนั้นก็พูดว่าเล่นซ่อนแอบไหม
อืม
ทุกคนก็ อ่ะนึกไม่ออกเล่นแล้วก็ตกลง ตอนนั้นคุณฮาร์ดก็มาคิดที่หลังว่าเออคิดไงไม่รู้ตกลงเวลานั้นมันก็
อืมอืม
มืดแล้วอะไม่รู้ถึง ยังไงถึงมาเล่นอันนี้
ครับ
ก็วันนั้นก็ตกลงเล่นซ่อนแอบไอคนที่ ต้องหาเนี่ยเป็นไอแดน
อืม
แดนก็หาหาไป พอสักพักเริ่มมืดแล้วก็ตะโกนเรียกทุกคนเฮ้ย มืดแล้วกลับกันเถอะ ส่วน คุณทีเนี่ยเหมือน จะซ่อนอยู่ชั้นบนสุดก็ได้ยินเป็นคนสุดท้ายก็เดินลงมาข้างล่าง
อืม อืม ครับ
จนถึงหน้าตึกเนี่ยก็เห็นทุกคนแต่ไม่เห็นเด็กคนนั้น
ครับ
คุณทีบอกว่า ลักษณะเด็กคนนั้นอะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเวลานั้นมันมืดมาก
อืม
ก็เห็นเป็นลางๆก็คงเป็นเด็กรุ่นเราเนี่ย วันต่อมาก็เล่นเหมือนเดิมอีกซ่อนแอบ ทีเนี้ยกลายเป็นคุณทีเองที่ต้องเป็นคนหา
อืม
ก็เล่นเล่นเล่นไป
ครับ
สักพักอยู่ดีไอ้ฮาก็ตะโกนมาเลยอะเฮ้ยเด็กคนนั้นมาอีกแล้วว่ะเขาบอกอยากขอเล่นด้วยแต่คราวเนี้ยคุณทีก็เห็นหน้าชัดเจนเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงนี่แหละ
อืม ครับ
ก็อ่ะตกลงไปเล่นกันแยกย้าย คุณทีเนี่ยไล่หาตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสามเนี่ยก็หาอยู่ประมาณกลางๆระหว่างห้องของตึก ก็อยู่ดีเห็นเงาแวบๆผ่านไปอยู่ห้องก็รีบออกไป
อืม ครับ
คุณทีบอกเห็นเป็นเงาเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นใครเพราะแบบมันเริ่มมืดแล้ว
อืม ครับ
ก็เดินเดินตามไปจนถึงสุดทางอ่ะ ตึกนั้นอ่ะมันจะมีทางเชื่อมระหว่างตึกกันอยู่ภายในตัวเอง
อืม
ไอทางเชื่อมอ่ะเหมือนเป็นแค่คานปูน แล้วก็มีแผ่นไม้อ่ะมาปูเป็นทางให้ข้ามไว้
ครับ
แต่คุณทีบอกว่าไอตอนที่เห็นตอนนั้นเหมือนแผ่นไม้มันร่วงลงไปแล้วหรือไม่รู้ใครเอาไป
อืม
ก็บอกว่ามันเป็นไปงั้นแสดงว่าไอเงาเมื่อกี้มันข้ามไปทางฝั่งนั้นไม่ได้
ครับ
ก็อยู่บริเวณนี้แหละ ก็หาอยู่ทางชั้นก็ไม่เจอใคร ก็เดินขึ้นไปชั้นสี่ ก็เจอแค่แดนกับต่อสองคน
อืม
อยู่สักพักก็ได้ยินเสียงมอไซค์ เป็นแม่ของแดนเนี่ยมาตามบอกว่ามืดแล้วทุกคนกลับได้แล้ว
ครับ
ทุกคนก็เดินลงมาปุ๊บ ไอ้ฮาร์ดก็มาแต่ทีนี้คุณทีเริ่มสงสัยแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นนะมันหายไปไหนทุกคนก็เตรียมตัวจะกลับแล้วอยู่ดีฮาร์ดมันหันไปทางหน้าตึกแล้วก็ตะโกนโบกมือ
อืม
bye bye
อืม
แล้วก็หันมาบอกทุกคนว่า เออเนี่ยเขาเดินไปทางตึกหนึ่งแล้วจักรยานเขาน่าจะจอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว แม่แดนเนี่ยก็ชวนว่าเด็กทุกคนเนี่ยไปกินข้าวร้านแม่ก่อนไหม
ครับ
ก็ตามกันไป พอถึงร้านอาหารเนี่ย แม่แดนก็บอกว่าที่รีบมาตามกลับอ่ะเพราะได้ข่าวว่าเหมือนมีเด็กในหมู่บ้านอ่ะหายไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานก่อนแล้ว
อืม
ก็รีบมาตามหากัน ทีนี้แม่แดนก็เหมือนหยิบรูปมาให้ดูอ่ะคุ้นหน้าคุ้นตาไหม
อืม
พอล่าสุดเหมือนบอกว่าเด็กคนเนี้ยจะไปเล่นน้ำอยู่ตรงชายหาด
ครับ
ทุกคนก็ยื่นให้ฮาร์ดดูเพราะฮาร์ดเนี่ยน่าจะเห็นเด็กคนนี้บ่อยที่สุดเพราะกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นฮาร์ดที่เจอก่อน
อืม
ฮาร์ดก็ดูสักพักก็ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ที่จำได้คือเหมือนเด็กผู้หญิงคนเนี้ยมีไฝอยู่ตรงแก้ม
อืม
ฮาร์ดก็บอก น่าจะใช่แหละก็เลยบอกว่าเออเจออยู่บริเวณตึกนี้ตึกนี้นะ แม่แดนก็รีบแจ้งข่าวทางหมู่บ้านไป
ครับ
วันต่อมาเนี่ย ก็มารวมตัวกันที่ร้านแม่แดนเนี่ยแหละ
อืม
แม่แดนก็บอกว่าเหมือนเจอร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วอยู่ทางตึกหนึ่งเนี่ยแหละ
อืม
เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอะ ล่วงเหมือนล่วงไปตรงไอ้ทางเชื่อมอะระหว่างตึก
ครับ
จากชั้นสามลงมาชั้นหนึ่ง แล้วก็เหมือนเห็นไม้เนี่ยทับอยู่บนร่างของเด็กคนนั้นอยู่ คุณทีก็บอกว่าหรือที่แบบ ไอเด็กที่มาเล่นซ่อนแอบด้วยจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ที่แบบพอเขาเสียเขาก็โผล่มาหาพวกคุณทีให้เจอกัน
อืม อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนมากนะลักษณะของผีที่มาเล่นซ่อนแอบ ในโรงเรียนตอนที่เด็กๆเขาเล่นกันอยู่เนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้เยอะ
ครับ
เขาเรียกว่าแขกรับเชิญบางทีเนี่ย เล่นๆกันอยู่5คนแต่พอเล่นๆกันจริงๆอ่ะมีเพิ่มมาอีก1เป็น6คน
อ่า
มาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
นะครับหรือว่าบางทีการไปแอบไปซ่อนเหมือนไปกระตุ้น
ครับ
วิญญาณที่สิงสถิตอยู่บริเวณนั้นอ่ะ
อืม
ให้ออกมาเล่นด้วย
ใช่
อันนี้เราก็ไม่รู้เอ้ยหรือว่าที่เขาไปเล่นเนี่ยไปเล่นเพราะว่า โพเพล
ใช่ก็เวลาเล่นหลังเลิกเรียนอะก็จะแบบ5 โมงเย็น6 โมงเย็น
ผีตากผ้าอ้อม
ใช่
เวลาอย่างเงี้ยชาวบ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเตือนกันว่าอย่าเล่นนะซ่อนแอบหลังพระอาทิตย์ตกดินเพราะ
ครับ
ผีจะลักซ่อน
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องจากเมลที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกนะครับเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ พิมพ์มาเป็นเรื่องราวฝากมาเป็นตัวหนังสือก็ได้เช่นเดียวกัน นะฮะทั้งน้อง วี่แล้วก็น้องแบงค์สลับสับเปลี่ยนกันคนละ1วัน นะฮะมาถ่ายทอดเรื่องจากเมลที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามานะครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ